ช่วงนี้กลับมารู้ทันน้ำนะคะ กรมการทหารช่างเร่งส่งกำลังพลและเครื่องมือที่ใช้ในการขุดลอกแหล่งน้ำลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยแล้งค่ะ ติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมอีกหนึ่งภารกิจของทหารที่ปรับเปลี่ยนหน้าที่มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแก้ปัญหาภัยแล้งค่ะ โดยกองพลพัฒนาที่ 1 ได้มีการปรับเปลี่ยนภารกิจของตนเองมาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ 8 จังหวัด ที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งอยู่ในขณะนี้ ประกอบด้วยลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ฉะเชิงเทราและชลบุรีค่ะ มีการปล่อยขบวนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ออกปฏิบัติงานปรับปรุง และพัฒนาแหล่งน้ำตามนโยบายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำลังพลทั้งหมดเป็นทหารจากกองพันทหารช่างที่ 112 กรมการทหารช่างรักษาพระองค์ ค่ายบุรฉัตรอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจำนวน 200 นาย ทั้งนี้กองทัพบกมอบหมายให้กองทัพภาคที่ 3 รับผิดชอบพื้นที่ต้นน้ำ กรมการทหารช่างและกองทัพภาคที่ 3 รับผิดชอบพื้นที่กลางน้ำ ส่วนพื้นที่ปลายน้ำมอบให้กรมการทหารช่าง และกองทัพภาคที่ 1 ร่วมกันดำเนินการค่ะ หลักๆที่กำลังพลจะต้องดำเนินการตามนโยบายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ก็คือจะต้องขุดบ่อน้ำและพื้นที่รับน้ำเพื่อใช้สำหรับแก้ปัญหาทั้งน้ำแล้งและน้ำท่วม รวมไปถึงจะต้องขุดลอกคลองที่ตื้นเขินให้มีความลึกขึ้น เพราะน้ำจะได้ไหลสะดวกค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียว ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับการผันน้ำเชื่อมโยงเป็นโครงข่ายน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำขาดแคลนในพื้นที่รอยต่อจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ จึงพระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานจะทำโครงการและก่อสร้างระบบผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำหรือแหล่งน้ำที่มีศักยภาพที่ดี นำน้ำมาเติมให้อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก โดยก่อสร้างท่อผันน้ำเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบระหว่างอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม อ่างเก็บน้ำทุ่งขาม อ่างเก็บน้ำห้วยตะแปดและอ่างเก็บน้ำห้วยทราย ทำให้สามารถกระจายน้ำเข้าสู่ระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและการอุปโภคบริโภคของเกษตรกรได้เป็นวงกว้างและทั่วถึง ซึ่งจากความสำเร็จของโครงการเครือข่ายอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริดังกล่าว กรมชลประทานได้ขยายผลนำไปใช้ในโครงการอื่นเช่น โครงการก่อสร้างระบบผันน้ำเชื่อมโยงอ่างเก็บน้ำและแหล่งน้ำต่างๆในจังหวัดระยองและชลบุรี โดยก่อสร้างระบบผันน้ำเชื่อมโยงระหว่างอ่างเก็บน้ำดอกกราย หนองปลาไหล คลองใหญ่และประแสเข้าด้วยกัน ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำได้อย่างยั่งยืน
เตือนภัยกับสบอช.วันนี้ต้องแจ้งเตือนไปยังคุณผู้ชมที่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่น จะต้องระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
นะครับ เพราะว่า เราก็ไปตรวจสอบเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนแต่ทีนี้เราได้เสนอไปเพื่อให้ผู้รับผิดชอบคือหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ไปตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบ้านก็สันดาปไม่หมดก็จะมีแก๊สโปรเพนนะครับหรือแก๊ส LPG รั่วเข้ามาด้วย ก็จะทำให้ออกซิเจนต่ำลงไปด้วยนะครับคำเตือนระยะต้นนี้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปบนดอยสูงๆนะครับท่านขอได้โปรดตรวจสอบดูว่า ห้องน้ำที่ท่านไปอาบน้ำนะมีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนที่ทำด้วยแก๊สหรือไม่ ถ้ามีขอให้ตรวจสอบดูว่ามีเครื่องดูดอากาศหรือไม่นะครับ ขอให้เปิดเครื่องดูดอากาศทิ้งไว้ก่อน 15 นาทีถึงเข้าไปอาบน้ำนะครับ และถ้าท่านยิ่งอาบน้ำต่อกันนะครับ ก็ขอให้เว้นระยะห่างไว้ 15 นาที โดยเปิดเครื่องดูดอากาศไว้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูประตูห้องน้ำนะครับ ถ้ามีตะแกรงมีอากาศเข้าไปได้ก็ปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าไม่มีขอให้แง้มประตูไว้เพื่อให้อากาศข้างนอกเข้าไปนะครับ ไม่งั้นก็จะอากาศจะไม่ถ่ายเท
ถ้าไม่แน่ใจว่าเครื่องทำน้ำอุ่นที่บ้านคุณอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ ก็ควรที่จะแจ้งให้ช่างมาทำการตรวจสอบด้วยนะคะ เพราะจะได้ไม่เกิดอันตรายค่ะ รู้ทันน้ำวันนี้ สวัสดีค่ะ